สนุกเกอร์ขำๆสวัสดีครับ ขอนำท่านเข้ามาสู่เฟรมที่ 5 ครับผม
เขาต้องตีเขาอย่างนี้ลักษณะเนาะ
ลีกเกมเริ่มดูเดือดขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว หลังจากที่เฮียสมถูกมา 3 เฟรม เฟรมที่ 4 เริ่มตีตื้นกลับขึ้นมาได้ครับ 5 เม็ด สกอร์เหลือ 16 ครับผม มาดูมา ชมกันว่าเฟรมที่ 5 เฮียสมจะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆได้ไหม หรือว่าพี่เลิศจะข้าม กลับครับ
เขาก็ต้องยื่นคนนี้
เพราะว่าสนุกเกอร์ลูกกลมๆไม่แน่ไม่นอนครับ ไม่มีใครบอกได้ว่าแทงได้จะแทงดีครับผม แต่จังหวะแรกก็พี่เลิศ นำไปก่อนแล้วครับ 2 เม็ด จากจังหวะ โฉบแดงลูกแรกครับ
เขาหูแล้วนะผมแท้ถูกเป็นหมดเลย
แล้วกินเขียวมาเมื่อกี้ครับผม เลือกกันครับพี่เลิศ
การดึงขาวไปทางนี้แล้ว
<coughs> สนุกเกอร์สองคนนี้ใครสร้างโอกาสได้ ใครสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ก็คนนั้นก็ มีโอกาสเข้าวินครับ เพราะว่าถ้าใครพลาด ก็มีโอกาสโดนครับ โต๊ะ 10 แต่มันก็อยู่ที่ ความคมของเหลี่ยม ความจัดของแต่ละคนครับแต่ละนักกีฬา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมไปต่อ ลูกนี้ โฉบเกือบติดอีกครับพี่เลิศ ยังอยู่ 2 เมตรครับผม มีสมลูกนี้ กึ่งสู้กึ่งหนีไหม เยี่ยมครับโอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ เครื่องดีเซลหรือเปล่าครับเมียสม ตีตื้นขึ้นมาแล้วก็แซงพี่เลิศไปได้ไหม มาชมครับ สกอร์เจ้าครับ ได้เบิ้ลฟรีไปหนึ่งที ถ้าเบิ้ลลงก็มีรางวัลครับผม หนาไปนิดครับมีเด้งรับแล้วครับเฮียสม สกอร์ก็กลับมาเจ้าครับ หลอดตาหลอดใจพี่เลิศเลยแล้วครับ โอ้โห ไม่เหลือครับลูกนี้ แต่ตัว ไม่ดีครับ กึ่งสู้กึ่งหนีโอ้โห สองลูกแล้วครับยากๆของพี่เลือด เขียวครับ ช็อกลูกนี้ก็ถือว่ายากครับ ขาวติดชิ่ง กันครับกินแล้วกันแล้วครับ สู้แล้วกันครับ สู้แล้วกันตังจะไปไหน สนุกครับ แต่ก็ถือว่าดีครับผม มีโอกาสได้บุกต่อ แต่เห็นนิดหน่อยก็ได้เปรียบเยอะเลยครับ น้ำหนักดีไหมเฮียสม สุดยอดครับ พี่เลือดเหลือหนึ่งครับ มีไหมลูกกลาง ถ้าลงได้กินดำสวยๆเลยครับนี่ ไม่เหลือครับโอ้โห สุดยอดมากครับพี่เลือด สองครับ ดำกดตูดนิดๆกินแดงลูกขวามือครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด สามครับ ดูว่าเกมนี้พี่เลือด น่าจะ มาครับผม สี่ ตัวดีด้วยครับ ชมพู เตะไหม โอ้โหลูกนี้ครับ ยอดครับ ห้า สามแดงมาโตเลยไหมพี่เลิศ เบาๆมือหน่อยนะเดี๋ยวเฮียสมโดด เลือดมาห้าครับ เก็บแรงไว้กิน ทีหลังหน่อย ถ้าเป็นรู โต๊ะที่ว่าแทงง่ายๆลูกเมื่อกี้ไม่เหลือครับของพี่เลิศสามแดงอาจจะหมดโต๊ะครับ แต่ว่าโต๊ะ แทงยากครับผม ต้องเข้าใจครับ ไม่มีไหลไม่มีดูด แม่นเหลี่ยมอย่างเดียวครับ กลางรูถึงลง พี่เลิศบวก5อยู่ครับ ตอนนี้ก็ชิงจังหวะกันครับเอาเฮียสมสั้นละมั้ง หน้าบ้านครับ พี่เลิศกำลังเหลี่ยมมาอยู่ครับ หน้าบ้านอย่างนี้ พอได้เสียวครับ ลูกอยู่จุดอาจจะเป็นลูกซ้อมได้ครับผม มาดูกันครับพี่เลิศทำได้ไหม หนึ่งแดงหมดโต๊ะ เยี่ยมครับพี่เลิศ เลือกกินเลยครับสี6ครับ เกมนี้ดูท่าว่าจะจบไวไหม7 <coughs> จังหวะเหลี่ยมเข้า ก้มเป็นลงก้มเป็นลงครับ ถอยนิดเดียวครับ8ถอยนิดสวยเลยครับ แต่นี่อาจจะเป็นยากๆครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ9ครับพี่เลิศ เดินทิ่มเดินแทงครับ พอเหลี่ยมมาแล้วมันสายตามันก็ดีครับ10โอ้โห นับมันนับ พร้าวแล้วครับ เอาไงลูกนี้เปิดหัวไหม11ยากแล้วครับ แต่ว่ายังอยู่ในเกมครับผม12โอ้โห ยังอยู่ในเกมครับผม ไม่หมดครับพี่เลิศโอ้โหหนึ่งแดงถึงดำทำไม่ได้ครับ พี่เลิศ12แต้มครับ หน้าบ้านนี้เฮียสมคืนแล้วครับ ไม่เอาเหมือนกันครับเฮียสม มันจะเป็นของพี่เลิศ ก็ต้องเป็นของพี่เลิศครับ เยี่ยมครับพี่เลิศสกอร์14พี่เลิศบวก14ครับผม